กลับสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับน้องเอคนบ้าหวยรวยแน่นอนก่อนอื่นเลยนะคะรับชมแล้วชื่นชอบแนวทางทุกแนวทางของน้องเอแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฮานอยรวมมิตรนะคะหรือว่าลาวนะคะชุดลาวหรือว่าอื่นๆนะรัฐบาลนะคะเรามีท่านผู้ชมรับชมอีกมากมายวันนี้เจอหน้ากันนะคะใกล้แล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่17นะคะมกราคม 2564 นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางรัฐบาลชุดบนตรงให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบจุใจแน่นอนวันนี้นะก็อย่างที่บอกเลยนะคะสูตรใหม่เราลงไปแล้วนะคะรัฐบาลนะคะตอนนี้ก็เป็นสูตรปกตินะที่เรา ลงให้นะเมื่อปีที่แล้วปีนี้ปรับสูตรนิดหน่อยนะคะชุดเบิ้ลจะไม่มีนะคะแล้วก็คิดสูตรมาใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะอาจจะสลับนิดนึงนะสลับแนวทางสักนิดนึงให้ท่านผู้ชมแต่ก็ยังเป็นแนวทาง30ตัวนะคะบนตรง ชอบตามนะคะแล้วก็เล่นแต่บนอย่างเดียวนะเลขตัดนะบางชุดจะมีเลขตัดในกลุ่มด้วยก็ตัดออกนะถ้าใครชื่นชอบว่าเอ้ยหรือว่าจะติดไปแล้ว3-4 บาท5 บาทก็ได้หมดนะคะวันนี้มีคำคมให้นะคะท่านผู้ชมอยู่แล้วนะคะที่ชอบเล่นหวยเพราะชอบลุ้น แต่ถ้า ชอบน้องเอ๋นะคะพูดนะคะ อะไรนะ ง <laughs> งอยู่ใช่ไหมที่ชอบเล่นหวยนะคะเพราะว่าน่ารุ้นแต่ถ้าชอบคุณน่ะ ก็เพราะแนวทางใช่ไหม <laughs> ท่านผู้ชมบอกที่ชอบคุณน่ะก็เพราะแนวทางนะที่ชอบหวยบางท่านบอกว่าอุ้ยที่ชอบนะชอบน้องเอ๋จะบอกเสมอแหละ รัฐบาลเหมือนของหวาน นะขาดไม่ได้เลยนะวันที่1วันที่16ขาดไม่ได้เลยนะแนวทางอื่นพอขาดได้รัฐบาลไม่ได้เลยโอ้โหคันมือเลยต้องหยิบหน่อยละอย่างน้อยสนับสนุนสลากกินแบ่งสักใบ2ใบนะเพื่อถูกหวยฟุกๆนะถูกรางวัลที่1นะก็ได้เหมือนกันนะคนเราไม่รู้หรอกว่าจะถูกเมื่อไหร่ถ้าถูกกันก็อย่าลืมกันด้วยนะรางวัลที่1นะ <laughs> ถูกแล้วก็อย่าลืมกันด้วยนะ วันหนึ่งหนูถูกหนูก็ยังไม่ลืมท่านผู้ชมนะหนูมาพูดคลิปท่านผู้ชมได้รับชมทุกแนวทางนี้แหละ บางท่านฝันว่าโอ๊ยวันนี้ถูกหวยนะเอาเงินไปทำอะไรดีตกเย็นมาอู้หูจากเงินจะทำอะไรดีนะอย่างแรกเลยที่อยากจะทำก็คือกินหมูกระทะแต่กินไม่ได้กินมาม่าไปก่อนละกันนะคะตอนนี้ <laughs> หยอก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 เรามาเริ่มแนวทางของประจำวันที่ สลากกินแบ่งนะคะรัฐบาล ประจำวันที่17กันเลยที่สำคัญอย่าลืมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเราจะทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลชุดบนตรงนะคะของน้องเอนะเลขตัดนะคือ1แต่ในชุดมี1ออกก็ตัดออกนะท่านผู้ชมนะแต่หนูก็มั่นใจในสูตรแหละเราก็เลยลง1ไปด้วย เผื่อพลาดมานะเผื่อพลาดมา ชุดแรกเลยนะคะ42 24 41 14 40 04ชุดที่2 5 4 4 5 5 3 3 5 5 2 2 5นะคะชุดที่3 1 0 0 1 1 2 2 1 2 0 0 2นะคะ ชุดที่4 4 3 3 4 4 1 1 4 ไอ้4 3 3 4 5 1 1 5 5 0 0 5ชุดที่5 3 2 2 3 3 1 1 3 3 0 0 3ค่ะสำหรับ รัฐบาลชุดบนตรงนะอย่างที่บอกเลยนะ หนูว่ายังกังวลเลยนะกลัวแบบ1มาก็เลยแบบกัน1ไว้สัก5บาทก็ได้ท่านผู้ชมที่เหลือมั่นใจสัก10บาทก็ได้นะ ก็พอทนนะ เล่นแต่บนตรงอย่างเดียว บางครั้งอาจจะมองว่าเยอะแต่หนูว่าไม่เยอะนะบางครั้งรูดเยอะกว่าด้วยนะรูด1ตัวก็เท่ากับแบบ38ตัวแล้วอะแต่อันนี้แค่30ตัวเล่นแต่บนอย่างเดียว ท่านผู้ชมว่าคุ้มไหมอะ หนูว่าคุ้มนะ เราก็ทำอย่างนี้แหละทำทุกๆงวดนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรหรือลองดูลาดราวก่อนเข้าหรือเปล่านะบางท่านบอกโหชุดรัฐบาลชุดใหม่ดูลาดราวไป2งวดพอซื้อจริงไม่เข้าเฉยเลยน้องเอ๋ ไม่เป็นไรก็อยู่ที่ดวงนะคะถูกหวยรวยเบอร์แล้วทำบุญนะคะนิดหน่อยๆนะคะ ก็ได้ไม่ต้องมาให้เรานะทำบุญหมายถึงให้ครอบครัวนะ ไม่มีครอบครัวให้ก็ให้ ข้าวนะคะน้องมุงน้องหมาน้องคนที่ไร้ข้าวไร้ญาติไร้ที่พึ่ง ก็ได้เหมือนกันนะให้หน่อยๆนะอย่าแบบ ให้จนเราเจ็บตัวนะคะให้พอมีพอกิน พออยู่กันได้มีใช้มีกินไปวันๆ โอเคนะดูกันเยอะแล้วนะสำหรับแนวทางของเลขตัดรัฐบาลไม่ต้องสับสนนะคะ ของเราเป็นชุดบนตรงอย่างเดียวเล่นแต่บนอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเพราะว่ากลับมาให้พร้อมแล้วนะคะ โอเคนะสำหรับแนวทางของรัฐบาลบนตรงอันนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกอย่างลงให้หมดแล้วขอบคุณมากๆที่รับชมขอบคุณมากที่คอยติดตามนะคะแล้วเราไปลุ้นไปพร้อมกันสำหรับสลากกินแบ่งของรัฐบาลประจำวันที่17วันนี้น้องเอขอตัวลาไปก่อนทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้เฮงขอให้รวยสวัสดีค่ะที่สำคัญก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีนะคะรวยๆนะคะประจำวันที่17ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ